สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีธนูนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี้ยค่ะ บรรยากาศการงานการเงินของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีธนูนะคะก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ค่ะ การทำนายนะคะเราจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะคะ ช่วงแรกจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำค่ะ ช่วงที่สองนะคะจะเป็นการทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายจะเป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคนที่ทำงานประจำเลยนะคะ ว่าเดือนนี้นะคะ การงานจะเป็นอย่างไรค่ะ ค่ะ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่ห้าถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ The World นะคะ การงานสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดือนนี้นะ งานที่ทำนะคะ น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ หรือว่ามีการตัดสินใจที่ยังทำอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่า ตัดสินใจที่ว่าเป็นงานใกล้บ้านอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นงานที่ ทำแล้วมีเวลาให้ครอบครัวแบบเนี้ยนะคะ เป็นหลักนะคะ แต่ว่าคุณยังมีความแบบคิดมากคิดเยอะเนาะ ความเสียใจกับอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีการตัดสินใจที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยโอเคกับ กับคำตอบอะที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณอะคิดมาก ซึ่งจริงๆอะเนาะ มันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจไปแล้วทำไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันก็แก้ไขไม่ได้ก็คือต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ซึ่งคุณได้ไพ่ The World ด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะคะ ติดต่องานกับต่างประเทศหรือว่า ต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ หรือว่า เป็นไปได้เหมือนกันเนาะว่าคุณได้เข้าไปทำงานในส่วนที่ เอ่อ เหมือนกับเป็นเป็นสิ่งที่คุณ เข้าไปแบบศึกษาใหม่นะคะ เป็นเรื่องที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ ก็เป็นได้เหมือนกันนะสำหรับเดือนนี้นะคะ แต่อะไรที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปนะคะสำหรับใครที่เสียใจกับการตัดสินใจอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆคิดหาหนทางนะคะ หรือว่าแก้ไขนะคะต่อไปนะคะ เพราะยังไงเนี่ยทุกวันนี้นะคะก็คือมันก็เป็นเรื่องดีนะคะที่คุณนะคะทำงานมี ทำงานเพื่อการรับผิดชอบดูแลครอบครัวนะค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระหรือว่าฟรีแลนซ์นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะ ตามมาด้วยไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เดือนนี้นะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่า ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นี้นะคะ คุณอาจจะต้องเจอกับ สถานการณ์ที่แบบ คนที่ค่อนข้างที่จะไม่ซื่อเนาะแบบอาจจะคุยแบบนี้แล้วพลิกไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปอีกแบบนึงหรือเป็นไปได้ว่าตัวคุณนะคะต้องปรับวิธีคิดอะเพื่อเพื่อสู้เนาะเพื่อสู้กับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ จริงๆอะคุณก็มีการที่จะแบบ เหมือนกับว่าคุณพยายามมาตลอดแหละนะคะ ตอนนี้มันดีขึ้นแต่ว่าการที่จะดีขึ้นได้อาจจะต้องปรับวิธีการใหม่ปรับกลยุทธ์ใหม่อะไรแบบเนี้ยนะคะ ที่จะทำให้สู้ได้นะ แต่ว่าคุณก็ ถือว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำอาชีพอิสระนะ ถือว่ามีมีคนที่ให้การช่วยเหลือดีหรือว่าการงานของคุณตอนนี้มันก็ยังถือว่ายังไปได้นะคะ ถือว่ายังไม่ได้ขัดสนอะไรแบบนี้นะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับนะคะ ปรับตัวใหม่ ปรับความคิดใหม่เพื่อต่อสู้กับสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับคนที่ว่างงานรองานอยู่นะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ คุณได้ไพ่เดทนะคะ ตามมาด้วยไพ่ Temperance ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ หนึ่งเหรียญนะคะ เดือนนี้นะ คนที่ตกงานว่างงานนะ บางคนอาจจะเพิ่งตกงานหรือเปล่าคะ เหมือนมีการต้องแบบปรับตัวหรือว่าทิ้งกิจกรรมบางอย่าง ทิ้งอะไรหลายๆอย่างไว้เบื้องหลังอะ่ะ คือจะต้องไม่สนใจแล้วอะ่ะ คือมาเริ่มต้นใหม่นะ ทำใหม่แล้วก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตประจำวันนะคะ แต่ว่า ก็ถือว่ายังโชคดีนะ คุณอาจจะแบบมีเงินที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันเนาะ เป็นเงินที่คุณก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ที่จะรู้ล่วงหน้าน่ะว่าว่าจะได้ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นโชคนะคะ เป็นโชคของคุณนะคะ ที่ทำให้คุณน่ะเดือนนี้คุณก็ยังแบบ มีเงินเข้ามานะคะ แต่ว่าคุณก็พยายามปรับตัวค่ะ สำหรับคนว่างงานเนี่ยค่ะ คุณอาจจะต้องยุติเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์กับบางคนอะไรเงี้ย เพื่อปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะคะ ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะคะ สำหรับคนที่ว่างงานรองานนะคะ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปนะ ให้คุณเจอ ทางที่คุณสามารถที่จะทำงานทำเงินได้แบบมีความสุขเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ได้ไพ่สิบดาบนะคะ แล้วก็ไพ่ แปดไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยไพ่สามเหรียญนะคะ เดือนนี้นะ หลายๆคนนะคะ ระมัดระวังรายจ่ายที่เข้ามาแบบกระทันหันนะคะ เข้ามาแบบว่าอาจจะมาจากความเจ็บป่วยอะไรเงี้ย คุณไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน ไม่รู้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าการคุยกันแบบไม่ชัดเจน หรือแบบเปลี่ยนคำพูดอะไรเงี้ยเนาะ สำหรับบางคนนะ ที่เจอคนแบบเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เราต้องมีรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น จากเหตุการณ์ที่เราแบบไม่ได้รู้ล่วงหน้า ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ แต่ว่าหลายๆคนก็ เดือนนี้นะ เริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆนะ มองเห็นหนทางใหม่ แล้วค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เป็นงานที่ทำเงินได้ในอนาคตนะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ตัดสินใจเอาเงินไปลงทุนนะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะดีด้วยค่ะ เพราะว่าดูทีมงานแล้วก็ค่อนข้างโอเคเนาะค่ะ แต่ยังไงก็อย่าลืมระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับรายจ่ายที่เข้ามากระทันหันนะคะ สำหรับเดือนนี้ให้คุณเตรียมพร้อมอยู่เสมอค่ะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ